นี่คือเบลลี่ปอมน้อย ราคาเบลลี่คือ 700 นะคะ ตัดภาพมาที่แฟนต้าหมาใหญ่ Golden Retriever เทียบกันก็ได้ เบลลี่ตัวเท่านี้ ส่วนแฟนต้าใหญ่กว่าเบลลี่ 4 เท่า อ่ะให้ 3 เท่าก็ได้ 7 3 21 7 4 28 เพราะฉะนั้นราคาเสริมสวยแฟนต้าจะเท่ากับราคาเสริมสวยเบลลี่ไม่ได้ คุณเจ้าของหมาบางคนโทรมาสอบถามราคาแล้วก็กรี๊ดใส่ว่า อุ๊ยไม่เคยรู้เลยอะค่ะ ว่าราคาหมาใหญ่ ราคาเสริมสวยหมาใหญ่จะแพงขนาดนี้ รู้ไว้ซะนะคะ รู้ไว้เลย ตอนซื้อมาเราก็ต้องรู้แล้วเนาะ ซื้อหมาตัวใหญ่เราก็ต้องใจใหญ่นิดนึง เพราะว่าราคาทุกอย่างมันจะใหญ่หมด